สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมก็จะพามา Download เกมโปเกมอน GBA นะครับ เวอร์ชัน Leaf Green นะครับ เกมนี้สนุกน่าเล่นนะครับทุกคน ให้เราสะสมโปเกมอนถึง 150 ตัวเลยนะครับ มาดูกันเลยครับ ตอนแรกเข้าไปที่ Google Chrome ครับผม พิมพ์ตามผมเลยนะครับ ดาวน์โหลดเกมโปเกมอน GBA Leaf Green ครับ แล้วก็กดค้นหาครับ นี่นะครับ อันที่สองเลยนะครับ Leaf Green Version ครับ V1.1 ครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ เลื่อนลงมาครับ ให้ทุกคนบันทึกเกมนะครับ กดเลยครับ เราก็รอนะครับตอนนี้ 8 เหลือ 6 5 4 3 <coughs> ขออภัยครับ มันก็จะถามว่าดาวน์โหลดอีกครั้ง ของผมนี่ดาวน์โหลดมาแล้วมันก็เลยถามนะครับ ของทุกคนก็ดาวน์โหลดปกติเลยนะครับ เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จนะครับทุกคน เราก็จะไปที่ Play Store นะครับ Google Play Store พิมพ์คำว่า GBA นะครับ คลิกเข้าไปเลยครับ อันแรกนะครับ Joy GBA Lite นะครับ ทุกคนก็ติดตั้งเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเข้ามาก็จะเป็นแบบนี้นะครับทุกคน ตอนแรกมันก็จะว่างเปล่านะครับ เราต้องกดค้นหาก่อนนะครับ เมื่อค้นหามันก็จะขึ้นมานะครับทุกคน เราก็กดเข้าไปได้เลยนะครับ Pokemon Leaf Green Version U V 1.1 นะครับ พอเข้าเกมมาก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะครับทุกคน มาเล่นเกมแล้วก็สะสมโปเกมอนไปด้วยกันนะครับทุกคน ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ขอบคุณครับ